เจ้าของบ่ ที่ก็ที่ค่าสาธารณะบาทค่าหลวงบ่ ไอ้มังตากบ้านเขามันตากสาราเว้นเก่าเรื่อยบ่ ตากไม่ของหน้าข่อยเปลี่ยนเลยบ่ตากรถตาก
ไก่ไก่ไก่ เนี่ยวานเขาจะกำนุ่มเนี่ยละ
โอ้ยเขาลูกเอาบ้านให้มันแม่น่ะอยู่ในซอกอ่ะ
ใช่
อยู่ใต้เตียงอ่ะขาวๆน่ะ
ราคาถูกไว้ที่เปิดคนแค่ ใกล้แห้งก็แย่กินมาจากบ้านก่อน โลใกล้ใกล้หยาบโล ร้อยเช้า
กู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  กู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  กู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  เอามีละเจ้าไถหน้าบ่เจ้าคือวานนั่นแล้วเจ้าคือแซ่เขาแล้ว บ่เจ้าไถแล้วมันบ่ ปานเอาเล่นบ่ ไปมาดูไก่นะครับพี่น้องดูไก่ไก่ไก่ ไก่ครับไก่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 กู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  กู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  กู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  กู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  กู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  กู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  ดูไก่ครับไก่ไม่ได้ดูนานนะครับไก่สวยงามครับพี่น้อง ดูไก่ครับไก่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  ดูไก่ครับพี่น้องดูไก่ดูไก่ ไก่ครับพี่น้องไก่ครับพี่น้องไก่ไก่ฟังเสียงดนตรีไปเลยนะครับ ดูไก่แล้วมาดูอันนี้ครับพี่น้อง พี่น้องว่าดอกอะไรพี่น้องนี้ ดอกอะไรเอ่ย นี่นะครับ ดอกคือไก่ครับ ดูไก่ครับไก่ไก่ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคลิปรีวิวไก่นะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อสมชายคุณสีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะครับ เป็นชาว YouTube อยู่ดีมีสุขนะครับพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ